สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะครับ ก็เจอกันในคาบวิชาสุขศึกษานะครับ นะครับที่แล้วนักเรียนก็เรียนเรื่องระบบขับถ่าย นะฮะปัสสาวะไปแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนเรื่อง นะฮะ เกี่ยวกับครอบครัว ความสำคัญของครอบครัว แล้วก็การสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวนะฮะ นะครับครอบครัวนะฮะหมายถึงบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับ ที่อยู่บ้านเดียวกัน นอนบ้านเดียวกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันร่วมกันนะครับ นั่นหมายถึงเราเรียกว่าครอบครัวนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับทุกคนนะครับ <coughs> ที่เกิดมาเนี่ยย่อมมีครอบครัวทุกคนไม่มีใครที่ไม่มีครอบครัวนะครับนะมันอยู่ที่ว่าจะเป็นครอบครัว ขนาดไหนนะครับอ่ะทีนี้ครอบครัวเนี่ยนะครับครูสรุปง่ายๆเลยนะฮะ นะครอบครัวแรกนะครับคือครอบครัว เดี่ยวหรือเราเรียกว่าครอบครัวขนาดเล็กนะครับครอบครัวขนาดเล็กเนี่ยอาจจะประกอบไปด้วยพ่อแม่แล้วก็ลูกนะฮะ ส่วนครอบครัว ขยายนะฮะหรือว่าครอบครัวใหญ่นะครับจะประกอบด้วยพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายนะคือจะมีสมาชิกที่ เพิ่มขึ้นนะครับ เราจึงเรียกว่าครอบครัว ขยาย นะครับ นะ ทีนี้ครูเชื่อเหลือเกินว่านะครับนักเรียนเนี่ยต้องการที่จะให้ครอบครัวของนักเรียนเนี่ยนะครับ มีความสุขสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนเนี่ย มีความสุขนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราอยากให้ครอบครัวของเรามีความสุขเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำยังไงล่ะ นะฮะเราก็ต้องมีวิธีการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวนะฮะ เรามีวิธีการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวได้ยังไง นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นะครับและนี่คือวิธีการสร้างสัมพันธภาพกับบุคคลในครอบครัวนะครับ หนึ่งเลยคือต้องยิ้มแย้มนะแจ่มใส นะครับกับทุกคน นะครับ ในบ้านนะฮะ ต่อไปนะครับสอง จะต้องรักนะครับห่วงใยนะครับเอื้ออาทรแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะครับต่อไป3นะครับรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับ มอบหมาย นะฮะ ต่อไป4ช่วยงานบ้านทุกอย่างนะครับด้วยความเต็มใจ นะฮะ ต่อไป5นะครับรู้จักฟังผู้อื่นแล้วก็ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นนะฮะ6ไม่ทะเลาะวิวาทกับพี่น้องหรือบุคคลอื่นนะครับในครอบครัวนะฮะ7นะครับ สมาชิกในครอบครัวเนี่ยนะครับ จะต้องยอมรับนะครับ ในการตัดสินใจ นะครับร่วมกันนะฮะ8นะครับสมาชิกในครอบครัวจะต้อง พูดจาไพเราะ นะครับอ่อนหวานนะครับ นะ ต่อไป9สมาชิกในครอบครัวจะต้องช่วยกันประหยัดแล้วก็ดูแลทรัพย์สินของครอบครัวนะครับและนี่คือวิธีการ สร้างสัมพันธภาพกับบุคคลในครอบครัวนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดู นะฮะการปฏิบัติตน ของการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะฮะว่าเราจะมีการปฏิบัติตนยังไงก็คือง่ายๆนะครับคือการรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองทีนี้เดี๋ยวเราไปดูว่า สมาชิกในครอบครัวเนี่ยมีหน้าที่อะไรกันบ้าง นะครับไปดูกันเลยครับ นะครับการปฏิบัติตนที่เป็นสมาชิกของครอบครัวที่ดีก็คือการทำตามหน้าที่ของตนเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าที่ของแต่ละคนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับของแม่ก่อนนะครับแม่มีหน้าที่อะไรบ้าง 1. ดูแลความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในบ้าน นะครับ ต่อไป 2 แม่ต้องดูแลเอาใจใส่ลูกแล้วก็ทุกคนนะครับในครอบครัวนะฮะ ต่อไป 3แม่จะต้องอบรมเลี้ยงดูลูกให้ลูกเนี่ยเป็นคนดีแล้วแม่เนี่ยนะครับจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกด้วยนะฮะ ต่อไปครับ 4 แม่จะต้องแก้ปัญหาต่างๆภายในบ้านนะครับ 5 แม่จะต้องแก้ปัญหาต่างๆร่วมกับสมาชิกในครอบครัว นะครับ 6 นะครับช่วยพ่อหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวนะฮะเพราะว่าบางครอบครัวเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดพ่อทำงานคนเดียวปุ๊บเนี่ยนะครับ รายได้ที่ได้มาเนี่ยมันจะไม่พอนะฮะเพราะฉะนั้นแม่ก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกไปทำงานหารายได้มาเพิ่มมาช่วยพ่ออีกทางหนึ่ง นะฮะ นะครับ นั่นคือหน้าที่ของแม่ต่อไปมาดูหน้าที่ของพ่อนะฮะว่ามีหน้าที่อะไรบ้าง นะครับ 1 พ่อจะต้องเป็นผู้นำนะครับปกป้องดูแลนะครับคนในครอบครัว นะครับ ต่อไป 2 พ่อจะต้องหารายได้มาเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ ต่อไป 3ทำงานในบ้าน พ่อนะครับจะต้องช่วยทำงานบ้านที่ต้องใช้แรงมากนะครับเช่นยกของหนักเช่นรดน้ำต้นไม้นะครับ ต่อไปพ่อจะต้องแก้ปัญหาต่างๆร่วมกับสมาชิกในครอบครัว นะครับ ต่อไป 5 นะฮะ อบรมเลี้ยงดูลูกนะครับให้เป็นคนดีนะฮะแล้วพ่อก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกด้วยนะครับ นะต่อไปลูกนะฮะมาดูหน้าที่ของ ลูกนะครับ นะ ลูกมีหน้าที่ที่สำคัญเลยนะครับนะก็คือ มีหน้าที่ศึกษา ค้นหาความรู้นะครับตั้งใจเรียน นะฮะ ต่อไป 2นะครับช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆเท่าที่จะช่วยได้ นะครับต่อไป 3 รู้จักอดออมนะฮะใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดนะครับต่อไป 4 มีความกตัญญูกตเวที นะครับต่อไป 5 เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะฮะผู้ปกครองแล้วก็ญาติผู้ใหญ่นะครับต่อไป 6 นะครับ นะช่วยดูแลญาติผู้ใหญ่หรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือใน ครอบครัว นะครับ นะ ต่อไป มาดูหน้าที่ของญาติพี่น้อง มีหน้าที่อะไรบ้างนะฮะญาติพี่น้องนะครับ หน้าที่ของญาติพี่น้องคือต้องรักแล้วก็ดูแลช่วยเหลือกันนะครับจะต้องประพฤติตนเป็นคนดีนะฮะในครอบครัวนะครับ ถ้าเกิดเป็น ปู่ย่าตายายนะครับญาติผู้ใหญ่นะฮะก็จะต้องอบรมสั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนดีนะครับของครอบครัวแล้วก็ของสังคม นะฮะต่อไป นะครับ ญาติพี่น้องนะครับหน้าที่ของพี่น้องนะครับต้องช่วยเหลืองานในครอบครัวเท่าที่จะทำได้นะฮะ ให้ความรัก นะครับ แล้วก็ดูแลลูกหลานให้ประพฤติเป็นคนดีเมื่อเกิดปัญหาขึ้นในครอบครัวนะฮะก็จะต้อง เป็นที่พึ่งให้กับลูกหลานได้นะและนี่ก็หน้าที่ของ ญาติพี่น้องนะครับ หรือว่าญาติผู้ใหญ่ นะฮะ นักเรียนก็ได้เรียนเรื่องครอบครัวแล้วก็ลักษณะของครอบครัวไปแล้วนะครับ ว่าครอบครัวเนี่ยนะฮะ มีวิธีการสร้างสัมพันธภาพยังไงนะครับ ครอบครัวเนี่ยสมาชิกในครอบครัวเนี่ยมีหน้าที่อะไรกันบ้าง นะฮะสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่จะทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขนะครับคือสมาชิกทุกคนในครอบครัวเนี่ยนะครับจะต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ของ ตนเองนะครับถ้าครอบครัวไหนที่ทำได้เนี่ยนะครับครอบครัวนั้นก็จะ มีความสุข นะครับ ต่อไปครูไทยขอมอบหมายการบ้านนิดหนึ่งนะครับให้นักเรียนทำเป็นแผนผังความคิดนะฮะทำลงในใบงานนะครับ ใบงานนี้เนี่ยเดี๋ยวครูไทยจะถ่าย นะไว้ให้หลังคลิปนักเรียนสามารถปริ้นแล้วก็เอามาทำได้เลยนะหรือว่าถ้าใครไม่มีเครื่องปริ้นนะฮะนักเรียนสามารถวาดรูปออกแบบตกแต่งได้เองเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ครูไทยก็ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะฮะเจอกันใหม่ในคาบหน้านะครับขอบคุณครับ